สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำสั้นไปก่อนเนาะ เดี๋ยว part หน้าผมจะอัดเกมนะ โอเคไหม ก็ map แบบนี้เลยที่ผมจะอัดเป็น map แรก ให้ผู้ชม lag ๆหน่อยไหมใช่ โทรศัพท์ผมมัน lag ๆเพราะว่า map นี้ lag มาก เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวผมจะอัดให้นะ อันนี้คือแค่เล่น แค่ให้อัดเล่นๆเฉยๆนะครับ ผมจะมาสอนอะไรเบื้องต้นนะ ถ้าเกิดว่า เรา เอ้ยไม่ใช่สิ กดผิดกดผิด ถ้าจะทิ้งของก็ตรวจกดตัวดีตรงนี้นะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปในหม้อยา ถ้าผู้ชมใส่หูยักษ์แล้วก็กดสปอนตรงตัว S เนี่ยครับ แล้วก็กิน อัปเดตใหม่แล้ว ใช่ ผมยังไม่รู้เลยแบบนี้อัปเดตใหม่ อ่ะ กินแล้วไปเลย กดที่ตัวยาหรือกดที่ปุ่มสีเขียวก็ได้ครับ นี่เห็นไหมเราก็จะตัวใหญ่ขึ้น เป็นไง ซึ่งตัวละครนี้ผมไม่ได้ทำโปรหรือว่าทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเติม โอเค เข้าใจไหมท่านผู้ชม ก็ฝากติดตามรอดูได้ วันพรุ่งนี้ผมหยุดเรียน เดี๋ยวผมมาทำคลิปนะ อันนี้ก็ทำเบื้องโอเคไหมเดี๋ยวไว้เจอกัน part หน้านะครับผม ฝากตามช่อง K I K I K O ด้วยนะ เว้นวรรค O K O ด้วย เออ ชื่อช่องเพื่อนผมเองชื่อแปลกมาก K I แล้วก็เว้นวรรค K O จำแทบไม่ได้อะโอเค ก็นี่คือคลิปเบื้องต้นนะครับ บ๊ายบายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำสั้นไปก่อนเนาะ